คุณเคยสงสัยไหมว่าพระเจ้าหน้าตาเป็นยังไง เป็นชายแก่ใจดีบนก้อนเมฆ หรือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้น วันนี้ผมจะมาชวนคุณเปิดใจฟังความลับของจักรวาลที่โรงเรียนเราไม่เคยสอน นิโคลา เทสลา อัจฉริยะผู้ยิ่งใหญ่เคยกล่าวไว้ว่า หากคุณต้องการพบความลับของจักรวาล จงคิดในแง่ของพลังงาน ความถี่ และการสั่นสะเทือน นั่นหมายความว่าพระเจ้าไม่ใช่บุคคล แต่คือคลื่นความถี่สูงสุดครับ ทุกสิ่งในโลกนี้คือพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ที่คุณนั่ง มือถือที่คุณถือ รวมแม้แต่ร่างกายของคุณเอง ถ้าเราซูมเข้าไปลึกสุดในอะตอม มันจะไม่มีอะไรเลยนอกจากพลังงานที่สั่นไหวอยู่ตลอดเวลา ลองจินตนาการว่าจักรวาลนี้คือคลื่นสถานีวิทยุยักษ์ คลื่นความสำเร็จ คลื่นความรวย คลื่นความรัก หรือปาฏิหาริย์ถูกส่งออกมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทำไมบางคนรับได้ ทำไมบางคนรับไม่ได้ คำตอบนั้นง่ายมากครับ เพราะจิตของคุณคือเครื่องรับสัญญาณ และความคิดของคุณคือตัวหมุนคลื่นวิทยุ ถ้าคุณคิดลบ กังวล อิจฉา คุณกำลังจูนคลื่นความถี่ของตัวเองให้ต่ำลงไป แต่ถ้าคุณคิดบวก มีความสุข ขอบคุณ และศรัทธา คุณกำลังจูนคลื่นความถี่ของคุณให้สูงขึ้น เพื่อไปแตะคลื่นของพระเจ้า และเราจะจูนจิตของเราให้สูงขึ้นทันทีได้อย่างไร ผมมี สาม วิธีลับจากคาร์ล ยุง จิตแพทย์ระดับโลก ที่ช่วยยกระดับคลื่นความถี่ของคุณให้สูงขึ้นทันทีได้เดี๋ยวนี้เลยครับ วิธีที่หนึ่ง การโอบกอดเงาตัวเอง Embrace the shadow คาร์ล ยุงบอกว่าสิ่งที่คุณต่อต้านจะยังคงอยู่ หลายคนพยายามคิดบวกแบบปลอมๆ พยายามกดความเศร้า ความโกรธเอาไว้ นั่นผิดมหันต์เลยครับ เพราะการกดทับอารมณ์ลบๆ จะทำให้พลังงานในตัวคุณอุดตัน และความถี่ต่ำลง วิธีแก้คือให้ยอมรับครับ ให้ยอมรับว่าตอนนี้โอเค เรากำลังโกรธนะ และกำลังเศร้านะ เมื่อคุณยอมรับความจริง และอนุญาตให้ความรู้สึกนั้นไหลผ่านไป จิตใจคุณจะเบาลงทันที และนั่นแหละครับ จะเป็นจุดที่ทำให้คลื่นความถี่ของคุณยกระดับขึ้น วิธีที่สองคือ สังเกตความบังเอิญที่มีความหมาย synchronicity คุณเคยเห็นเลขซ้ำๆอย่าง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไหม หรือนึกถึงใครคนนั้นก็ติดต่อมา คาร์ล ยุงบอกไว้ว่าในจักรวาลนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญครับ เหตุการณ์พวกนี้คือสัญญาณว่าคลื่นของคุณกำลังจูนตรงกับจักรวาลแล้ว หน้าที่ของคุณคือเมื่อเห็นสัญญาณพวกนี้ให้รู้สึกขอบคุณและตื่นเต้นไปกับมัน ยิ่งคุณสังเกตเห็นจักรวาลจะยิ่งส่งมาให้คุณมากขึ้น และวิธีที่สามสำคัญที่สุดคือการเป็นตัวของตัวเอง Connect to yourself หยุดใส่หน้ากากเพื่อเอาใจคนอื่นครับ ยุงเชื่อว่าเมื่อเราทำสิ่งที่รักจริงๆ หรือฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เรากำลังเปิดท่อส่งพลังงานตรงจากจักรวาลให้ไหลผ่านตัวเราอย่างอิสระ นี่คือสภาวะโฟลว์สภาวะที่ไหลลื่น และใกล้เคียงกับคลื่นความถี่ของพระเจ้ามากที่สุด ดังนั้นเริ่มแต่วันนี้ครับ เลิกขอพรด้วยความรู้สึกที่ขาดแคลน เพราะนั่นคือคลื่นความถี่ต่ำ แต่จงเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเสาสัญญาณที่จูนคลื่นตรงกับความถี่แห่งความรักและความเป็นไปได้ จำไว้นะครับ จักรวาลไม่ได้ให้สิ่งที่คุณอยากได้ แต่จักรวาลให้สิ่งที่คุณเป็นตามคลื่นความถี่ของคุณ แล้วพบกันในการตื่นรู้ครั้งถัดไป สวัสดีครับ